สวัสดีครับเดย์ทุกที่ครับนะฮะวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการเปลี่ยนชื่อนะครับ คือต้องบอกว่าพี่ๆครับเราไม่ได้เป็นการไปเปลี่ยนแบบเล่นๆนะครับ การเปลี่ยนชื่ออันนี้ ในความเชื่อส่วนตัวนะครับ ที่ผู้ที่จะเปลี่ยนให้เราเนี่ยท่านเคยบอกกับพวกผมนะครับว่า ถ้าจะไม่เปลี่ยนอย่าถามนะครับ ถ้าจะไม่เปลี่ยนก็คือไม่ต้องไปถามเรื่องชื่อเลยนะฮะ แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนถามได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่เปลี่ยนอย่าถามนะครับ เพราะว่า มีคำพูดที่บอกต่อกันมานะครับว่า เจ้ากรรมนายเวรท่านจะรู้แล้วว่าคุณคือคนนี้คนนี้ทั้งๆที่เขากำลังตามหาคุณอยู่แต่อาจจะไม่เจอ แต่ในเมื่อ ถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ว่าไปถามแล้วไม่เปลี่ยนมันจะแย่นะครับ อันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะแต่ผมเห็นหลายคนแล้ว ที่ถามแล้วไม่เปลี่ยนแล้ว แล้วหนักอย่างน้องผมก็หน้าบากตรงนี้เลย นะครับ ก็เลยอยากจะบอกพวกพี่ๆทุกท่านนะครับใครที่จะเปลี่ยนชื่อผมแนะนำว่า พอได้ชื่อแล้วเนี่ยก็หาเวลาไปเปลี่ยนซะในการเปลี่ยนนะครับ เอ่อเปลี่ยนได้เฉพาะวันอังคารและก็วันพฤหัสเท่านั้นนะครับจะไปเปลี่ยนที่ไหนก็ได้และเปลี่ยนแล้วนะครับต้องเอาใบกระดาษไปให้หลวงลุงท่านเจิมให้ด้วยนะครับหาเวลาว่างไปนะแต่ว่าอันดับแรกให้ไปเปลี่ยนชื่อก่อน นะครับผมแต่ ก็ฟังไว้นะครับเพราะว่าผมมามาบอกด้วยความหวังดีจริงๆนะครับว่าถ้า จะเปลี่ยนชื่อ คือถ้าไปถามหลวงลุงแล้วปุ๊บเนี่ยต้องเปลี่ยนนะ ถ้าคุณไปถามหลวงลุงแล้วคุณไม่เปลี่ยนเนี่ย มันจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณแย่ลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าคุณเปลี่ยนชื่อแล้ว คุณไปเปลี่ยนกลับ อันนี้หนักนะฮะ บอกได้เลยครับ ชีวิตมันจะแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆมันหนักครับ เปลี่ยนชื่อแล้วอย่าเปลี่ยนกลับเด็ดขาดนะ เพราะเจ้ากรรมนายเวรมันรู้แล้วนะครับว่าคุณเป็นใคร นะฮะ อย่างผมเปลี่ยนมาเนี่ยผมพูดตรงๆเลยพอเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ย คำเตือนแรกที่ที่ได้ฟังมานะครับเปลี่ยนแรกๆอ่ะมันก็จะยังไม่ได้ดีเลยนะ แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่เราจะเจอเรื่องที่มันจะต้องเจอก่อน ซึ่งเนี่ยณปัจจุบันนี้ผมเจอแล้วนะครับเรื่องที่มันจะต้องเจอเนี่ย แต่เปลี่ยนชื่อนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะคือต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องเล่นบางคนอุ้ยเปลี่ยนผมเปลี่ยนมาตั้งหลายชื่ออันนั้นเพราะคุณไม่รู้ไงแต่ในหลักการของที่นี่นะครับอย่าเปลี่ยนเล่นนะครับเปลี่ยนเล่นไม่ได้นะครับ มันมันไม่ดีครับมันจะทำให้คุณแย่ลง นะครับอ่ะผมฝากไว้แค่นี้นะครับใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผมส่วนใครที่ได้คิวก็ดีใจด้วยนะครับอ่าหลังจากนี้ผมคิดว่าคนน่าจะเยอะมหาศาลเลยนะครับที่วัดนะทุกทุกวันนี้ก็คิวเต็มตลอดนะครับแล้วหลวงลุงท่านก็มีกิจนิมนต์เยอะด้วย นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยครับใครสอบถามอยากรู้อะไรสอบถามไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมมาตอบให้ครับผมครับ